หลักวิชาคือต้องสบายนี่นะจ๊ะต้องสบายนะจ๊ะ ไม่เห็นอะไรไม่เป็นไร นึกอะไรยังไม่ออกไม่เป็นไรนะจ๊ะไม่เป็นไร เอาให้สบายก่อน สมมติว่าเราพยายามจะเอาเข้าไปตรงกลางเพราะรู้ว่าตรงนั้นมันดีนะจ๊ะกลางท้องรู้สึกดีดีแต่มันไปไม่ได้อย่างนี้นะจ๊ะ ก็ให้เริ่มต้นจากจุดที่ง่ายก่อน ง่ายสบาย สมมติว่าเรา สบายเรานึกว่าเราไปอยู่บนยอดเขามั้ง ก้อนเมฆ น้ำตกชายทะเลอะไรกันแล้วแต่ แล้วรู้สึกสบายก็เอาตรงนั้นก่อน แต่อย่าเลยเถิดไปเที่ยวรอบโลกเลย ไอ้นั่นมันก็โอเวอร์โหลดนะมันเกินไป <laughs> เริ่มตรงนั้นก่อน ให้รู้จักคำว่าสบายผ่อนคลายใจเย็นๆมันเป็นอย่างไรสำคัญนะลูกนะตรงนี้สำคัญเนอะ อะไรไม่ได้ก็แล้วแต่ทั้งได้ความสบาย พอความสบายเราสั่งสมไปทุกวันทุกวันทุกวันไปในพรรษานี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเป็นคนที่โอ้แตกต่างจากที่เราเคยเป็นนะจ๊ะ